ชาวนา 4.6 ล้านครัวเรือนจะมีสักกี่คนครับที่มีโทรศัพท์ที่จะลงทะเบียนได้ มีแต่คนแก่ทั้งนั้นครับท่านประธานครับแอปพลิเคชันทางรัฐเนี่ย มันมีความพร้อมแล้วหรือยังครับ ผมโหลดมาเมื่อวานแล้วเปิดเข้าไปดูเนี่ย ยังไม่เห็นเลยครับ ว่าจะให้ชาวนาลงทะเบียนตรงไหน1 ใน 3ที่เคยให้ลงทะเบียนก็คือชาวไร่อ้อยเนี่ยตอนนี้ยังจ่ายเงินกันไม่หมดเลยครับท่านประธาน นี่คือข้อห่วงใย ที่ผมจะฝากท่านประธานไปยังกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ได้รับมอบหมายจากคณะรัฐมนตรีนะครับวันนี้ทางธกส.เนี่ย กำลังมีการประชุมบอร์ดธกส.เพื่อที่จะสรุปวันจ่ายแล้วก็สรุปกรอบวงเงินงบประมาณ
แจ้งข่าวด่วนพี่น้องเกษตรกรชาวนานะคะธกส.เปิดช่องทางในการตรวจสอบสถานะในการโอนเงินเพิ่มอีกหนึ่งช่องทางและขอจ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังและเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะล่าสุดค่ะนันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามในการเข้าตรวจสอบระบบเช็คสถานะการโอนเงินช่วยเหลือไร่ละ 1,000 บาทจากทางธนาคารธกส.จ่ายตรง5รอบนะคะคุณผู้ชมสำหรับพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังและก็เกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีปีการผลิต 2568/69 ค่ะเข้าระบบผ่านทางเว็บไซต์ globtransfer ค่ะ .baac.or.th ค่ะคุณผู้ชมและสามารถเช็คสถานะในการโอนเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาทหลังจากที่บอร์ดธกส.อนุมัตินะคะจ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั้งหมด5รอบค่ะซึ่งวันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้ประเด็นนี้แหละค่ะคุณผู้ชมล่าสุดพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวทั่วประเทศนะคะสำหรับเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังและเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปียิ้มรับข่าวดีค่ะวันนี้นะคะในส่วนของธกส.จะมีการประชุมบอร์ดค่ะแล้วก็มีการเคาะจ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาส่วนจะเลื่อนไม่เลื่อนอย่างไรรอติดตามแล้วก็ขอติดไปพร้อมๆกันแต่ที่แน่นอนค่ะในส่วนของธกส.นะคะเปิดช่องทางผ่านทางเว็บไซต์ค่ะ globtransfer.baac.or.th นะคะสามารถเช็คสถานะในการโอนเงินช่วยเหลือไร่ละ 1,000 บาทสำหรับเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวนาปลังแล้วก็เกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีค่ะซึ่งล่าสุดนะคะติดตามความคืบหน้าในการช่วยเหลือตามที่มติครม.เห็นชอบในการช่วยเหลือโครงการพี่น้องเกษตรกรชาวนาและวันนี้มีการประชุมจากบอร์ดธกส.และธกส.ค่ะก็มีการเปิดเผยแผนการจ่ายเงินรวมไปถึงในส่วนของช่องทางในการโอนเงินแล้วก็เช็คสถานะในการจ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาออกมาแล้วนะคะซึ่งคุณฉัตรชัยศิริไลค่ะผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรก็ยืนยันและก็เปิดเผยนะคะว่าธกส.จะมีการเสนอคณะกรรมการหรือว่าบอร์ดธกส.อนุมัติสนับสนุนเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังและก็เกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปี